ตอนนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่
รายการใหม่ในช่องเราฮะ
<laughs> เราจะไปกินลาเต้เย็น เราร่างกายต้องการกาแฟ
จริงๆก็คือปกติ เราเป็นคนชอบเที่ยวแนวคาเฟ่
ใช่แต่คาเฟ่ใกล้บ้าน
แถวถนนพระรามห้าใช่ไหม
ใกล้บ้าน ใช่ คาเฟ่ที่เราจะไปก็คือเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็อยู่แถวพระรามห้า ใกล้ๆบ้านเรานะคะ เดี๋ยวไปถึงคาเฟ่เดี๋ยวเราจะไปดูมุมถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มุมคาเฟ่นะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะตามเรามาเนาะ
ชื่ออะไร
ไปเฟ่ดีฟ่า <laughs> ฟ่า
ใช่
ไปกันเลยค่ะ
ไปเฟ่ดีฟ่าของเราเนี่ยแนวแนะนำมุมถ่ายรูปเก๋ๆของคาเฟ่ที่เราจะไปกัน
ใช่ แล้วก็กูเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว <laughs>
ก็เลยอยากจะแนะนำมุมเก๋
ก็เลยอยากจะแนะนำมุมเก๋ๆแล้วก็ เราก็ไม่ได้เที่ยวกันมานานแล้วนะคะ เราก็ไปหากาแฟกินใกล้บ้าน แล้วก็ เราก็ไปหามุมสวยๆมาให้ทุกคนเผื่อทุกคนอยากจะลองไปถ่ายตามเราเนาะใครอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยหรือว่าไป
ๆประมาณว่าเราชอบกินน้ำหวาน
ใช่เราชอบ
ชอบถ่ายรูป
ชอบ
ก็เลยชอบไปเที่ยวคาเฟ่
ใช่ ไปแล้วรู้สึกสบายใจ
ทีนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเป็น แนะนำมุมถ่ายรูป
ใช่
ก็เลยใช้ชื่อว่าไปเฟ่ดีฟ่า
ไปเฟ่ดีกว่าไปเฟ่ดีฟ่า อี พี หนึ่ง เพราะเดี๋ยวเราจะมีไปเรื่อยๆเนาะ ออกจากครัวบ้าง
เออใช่ใช่
<laughs>
เพราะว่าเราอยู่ซือมาเป็น
เพราะเราอยู่ซื่อๆบ่เป็นเหมือนมารวย
บ้าน
<laughs> เราก็มาถึงแล้วนะคะ คาเฟ่นี้เป็นข้างข้างที่จอดรถนะคะ คาเฟ่ของเขาจะอยู่ที่ติดกับคาเฟ่บ้านหมีนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนี่ค่ะ Why cafe นะคะ โอเคเข้าไปกันเลย
ตัดเข้าด้วยไหมล่ะ หืม
ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็คือมุมภายในคาเฟ่ค่ะ ก็จะมีมุมหลากหลายให้เราเลือกถ่ายกันได้สบายใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมหน้าต่างค่ะ แล้วก็มุมกระจกไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ Why cafe ค่ะ ก็ใครว่างๆนะคะ ก็มานั่งหากินกาแฟแล้วก็ ถ่ายรูปบรรยากาศตรงนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน ชอบมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่น่าถ่ายมากๆ เขาจะมีเล่นแสงสีนะคะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมาสวยมาก เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ทุกคนดูด้วยในมุมนี้นะคะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีมุมสวยๆให้เราได้เซลฟี่กันแล้ว เครื่องดื่มนะคะ ขนมก็อร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราดื่มลาเต้เย็นค่ะ กลมกล่อมหอมกลิ่นกาแฟมากๆเลย และนี่ก็เป็นมุมตัวอย่างที่เราได้จากการเซลฟี่ภายในร้านนะคะ เขาก็จะมีมุมกระจกให้ค่ะทุกคน แล้วก็มุมแสงสี ที่สะท้อนออกมาสวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมหน้าต่าง ถ่ายกันได้ตามสบายใจเลย จากนั้นนะคะทุกคนเราก็ออกมาที่ด้านนอกของร้านนะคะ ก็จะมีมุมสวยๆแบบนี้เลย วันนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ บรรยากาศได้เลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นมุมข้างหน้าคาเฟ่ค่ะ ได้ภาพประมาณนี้ สำหรับใครที่ว่างๆนะคะ อยากจะหาคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ ก็อย่าลืมลองมาที่นี่กันนะคะ ไว้ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนในไปเฟ่ดีฟ่า อี พี สอง ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ